ห่วย คือบ่เซาเนาะฝนนี่มันก็ยังเดือนพฤศจิกาแล้ว เดี๋ยวยังเล่นเซยอยู่ ครึมๆมันก็ มีแนวแก้แท้เนาะ ไปทางใดวะเด็กน้อย ไปใส่ไปซื้อ จักขวดน้อยนะมาแก้หนาวหน่อยนะ
เฮ้ย ถามมาเรื่อยๆถามมาเรื่อยๆดิ มันไปทางนี้ตัว เฮียนพ่อใหญ่ศูนย์นี่แหม นำหายากไปพ่อใหญ่อันนี้แหม โอ้ย ถามเฮียนนั่นก็ว่าเลี้ยวซ้ายถามเฮียนนี่ก็ว่าเลี้ยวขวา โอ้กูบอกท่องบ่นี่ตัวนี่พ่อใหญ่ศูนย์นี่เนาะนำหาตัวยากขนาดเลยเว้ย โอ้ย ก็ว่าหลังคาสีแดงๆมันแม่นบ่นี่แหม โอ้เห็นแม่นเฮียนหลังนี้เลยเว้ยเฮียนพ่อใหญ่ศูนย์นี่ โอ้ลองเข้าไปถามมันก็น่าหึ โอ้ย
ห่วยมาเฮาผู้ใด อาจย่าง คือบักเล็กแม่นบ่ มันก็จะมาหยังพี่ ฮะ แม่นบ่ แม่ก็ว่าบ่แม่นบ่พลาดแล้วเว้ย มึงบาดย่างก็ว่ามีผู้เดียวในโลกนี้ <laughs> เออย่างโดนหน้า มันสิมาหยังวะ
โอ้ย เขาก็ว่าเฮียนหลังนี้ดีเลยแหม โอ้ยแม่นบ่วะ ไอ้ศูนย์ ไอ้ศูนย์ โอ้ย คือบ่มีคนอยู่เฮือนวะ โอ้อยู่ไสวะ โอ้ โอ้ย แม่นบ่วะ เฮียนพ่อใหญ่ศูนย์บ่น่ะ โอ้ยแม่นพ่อใหญ่ศูนย์อีหลีเว้ย โอ้ยฟักเป็นๆโอ้ยฟักใส่ไหมากก็จำได้อันนี้โอ้ยไอ้ศูนย์ ไอ้ศูนย์ ไอ้ศูนย์
ฮะ ไปนั่น
อันแม่นไอ้ศูนย์มันบ้านไอ้ศูนย์บ่นี่
มันก็สิบ่แม่นอยู่บ่
ห่วย โอ้ย มาถึงวังแล้วบัดนี้สวัสดีครับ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 โอ้
โอ้ยกูว่าแล้วกูว่าแล้วกูมึงบาดยางกูมันคือบักเล็กแท้ว่าซั่นดอก
ยอยู่ดีมีแห้ง โอ้ อยู่ดีมีแห้งเป็นจังได๋ล่ะบัดที่นี่
ไปไหนมาฮอดพี่
ห่วย ขึ้นฮอดแล้วบ่มีหมู่ส้นแก้วเนาะ
คือมาถึก
โอ้ยก็ถามมานำทางถามมาเรื่อยๆหั่นล่ะ
อย่าว่าได้ยางมาเนี่ย
เอ้ยย่างหั่นแหล้วเนาะ
โอ้ยใจเอาซะว่า
นี่เตือนมึงดี
เอามันคือบ่ได้เป็นหนี้เป็นสินกันคือสินำมา แต่ว่าได้นำมาทวงหนี้หั่น
บ่ล่ะโอ้ยอุตส่าห์ขึ้นฮอด
โอ้มันนำมาถึกเนาะ
เออ
โอ้ถามมา
ถามมาเรื่อยๆแล้ว
โอ้
เออเป็นไหนอยู่ดีมีแห้งตัว
อยู่ดีอยู่บ่ค่อยมีแห้ง บ่มีเมียเนาะ
เออเอา
แต่ก็มีเมียก็สิมีแห้งอยู่หั่นแหละ
เอา
ว่าเลี้ยวหาเด็กน้อยแต่ฟ้ามันครึ้มมันฝนมันลิ่น
โอ้บ่
ว่าที่เด็กน้อยไปซื้อเรามาโกงแก้วเดี๋ยวไปเอิ้นหาเด็กน้อยกันจะถอนก่อน
พ่อใหญ่ศูนย์ เจ้าหูจักอยู่ตัวเจ้าไปอยู่น้ำข่อยตะกี้หั่น
เนี่ยแหละ โอ้เตรียมมาพร้อม โอ้ยว่าคือหูใจเถอะวะ โอ
เอ้อ
ยมันธรรมดาตัว
เออ
ของแท้บ่นี่
ของแท้
ดองพร้อมบ่นี่
เว้ย บ่ละสิดวงให้ยังละ
บ่ มันดองมา โอ้ยกูว่าจะเอิ้นเลี้ยวหาเด็กน้อยอยู่ว่าตอนไปทางใดหมดสนอกว่าจะใส่ไปซื้อเหล้า
บ่ โอ
ได้การแล้วซั่น
้ อัน
ไม่ว่ามันเปิดแล้วบ่นี่
เด้ บ่ อันค่อยยางมาเมื่อกี้มันเมื่อยมันค่อยแห้งแล้วเปิดเป๊กบ้างเลยเด้
โอ้ย โอ้มัน ของแท้ตัวนี้เนาะ
เว้ย
บายเจ้าแล้ว
ของแท้ ไหวเจ้าเรียบร้อย
โอ้ยก็เอาก่อนนะจะได้บ่เกรงใจได้นี่
เอาเลยตามสบาย
โอ้ยกูเงินมันคือมาถือสนอก
ไว้เราซุ่มมาสักตัว
กูก็บ่ได้ไปยักเทื่อแล้วทางพุ่นเนาะบาด มันนั่นบ่ได้คือตัวแล้วเนาะ บางท่ามันบ่คือแล้วกูก็บ่ไปแล้วอัน มึงเว้าหรอกส่งคือส่งคือเนาะ ไปเมืองเรามันห้วยบ่แม่นหรอกนะว่า
เอาเรือบาดจัก
เอาหน้าตาแล้วนี่เด้อ
เอาหน้าตามาหัน
หน้าตา
หน้าตา จิ้ว
กินมา10 ปี20 ปีแล้วก็บ่เปลี่ยนรสชาติเทื่อว่า ปัดนมเขาเจ้าเฮ็ดมาน่ะ
เป็นหยัง
เอารสโกโก้รสช็อกโกแลตรสหยังเฮ็ดอันนี้คือบ่เฮ็ดรสอื่นแน่สนอกมีแต่รสเก่า บอกกับบริษัทเขาเจ้าเนี่ย
โอ้ยแต่ขนาดรถกองเสียงยังบ่ขาดซุมืออยู่
เปลี่ยนรสแน่ว่าซั่น
โอ้ย
อันนี้รสนี่กูเคยได้กินมาตั้งแต่กูหัดกินเหล้าที่แรกพุ่น
เออ
เข้าไปนี่คือเก่าอยู่
ก็ยาเธอกินแล้วมันเมา
โอ้แต่ว่าแก้วเดียวถึงเลย
เป็นจังไหนกว่าอันนี้จากข่อยมาตั้งหลาย จึงเป็นพ่อปีแล้วบ่นี่
มัน100 กว่าปีแล้วบ่
เฮ้ย โอ้ยแต่พ่อมาเฒ่าเก่าเนาะ
เอาก็จะแม่นตัวกูยังจำมึงได้แน่บ่ได้แน่เนาะ
โอ้ย อันได้ลูกได้เมียจะคนละเดี๋ยวนี้
เอาเป็นทางการมันก็บ่ทันมีล่ะแต่ว่าก็พอได้แก้ได้คัดไปนะนับหลงอยู่ดอกพวกนั้น
โอ้โหยังคือเก่าอยู่นะพ่อใหญ่สวนเจ้านี่
เฮ้ยบ่เอาเป็นตัวเป็นตนเนาะ
บ่
มันยาก
แม่นอยู่ดอกยายศูนย์
หากินไปนั่นแหละ
แม่นอยู่ดอก
ไผเว้าถือแกแน่ก็ชวนกันไปรถ น้ำขังทางขังเทิงนั่นอย่างหน้าห้างมันนั่นแหละ
เฮ้ย
เอาเป็นตัวเป็นตนบ่ทันได้
เป็นหยังล่ะ
โอ้ยมันก็มันยากกันยังว่าห่วย
บ่
มันเว้าบ่ทันถือกัน
โอ้บ่ถือกัน
มันต้องถือกันก่อนได้
แม่น
มันว่าซุบสี่ซุบห้าจะเอาคันเฮาเอาเพื่อบันเทิงเนี่ยเว้ยไปหน้าห้าน ส่วนก็ออกหลังห้านแป๊บเดียวเนาะ แต่นั้นบ่ได้ถามยาก แต่ว่าคันสิเอาเป็น คู่ผัวตัวเมียที่จะมาสร้างมาแปลงมันก็ต้องเว้ากันจบเจือ
เออเนาะ
คือจังกูไปคือตัวหน้ามึงนั่นเลย เป็นจังได๋บ่ โอ้ ลูกเอาผัวแล้วบ่
ถามข่าวน้าสาวบ่เดี๋ยวนี้
ถามข่าวน้าสาว
โอ้ย
อ่านกินได้ไปที่แรก อ่านกิน ดากก็ใหญ่ นมก็ใหญ่เนาะ แต่ว่าไปมาแล้วมันบ่คือติแหละ
เออ
มันหาทางเข้ายาก
คือว่าจั่งซั่น
โอ้ย จักสิเข้าทางใดเนาะ เข้าทางนี้ก็บ่แม่น เข้าทางนี้ก็บ่แม่น มึงง่ายๆ แต่เพิ่นนี่ แต่ว่าเข้าบ่ยาก
เฮ้ย
เออ มันเป็นจั่งใดวะ
โอ้ย เตือนมึงอยู่เด้
เอาผัวแล้วบ่
โอ้ย ได้ยินข่าวว่าไปลาวอันนั้นตัว ลาวได้ผัวผู้หนึ่งแล้ว ลาวก็เลยป๋า
มันจักปีแล้ว มันก็สิได้เอาแล้วก็ป๋า
โอ้ย เจ้าออกมาลาวก็เอาโลดเนาะ
โอ้ โห นั่น
ว่า
เฮ้ย เพิ่นเอาของกูก็เอายากเอาซ่าแต่บุ
โอ้ย เจ้าบ่เป็นคนต่างชาติเนาะ
บัดนั้น บัดนั้น เอาผู้อื่นขึ้นเอาปะแป๊บโลด
โอ้
บ่ป๋าแล้ว
เออ ลาวเอาคนต่างชาติ
ตั้งว่า
เออ
ชาติใดเหรอ
เฮ้ย ชาตินี่ล่ะ เออ คนประเทศนอก ลาวเอา
อ๋อ เขมรพุ่นบ่
เออ หุย เอามาหยังเขมรนั่น โอ้ย
ว่าเอาเขมรก็สิไปไล่ฆ่าซะดอก
เฮ้ย
นาย
เออ ก็อย่าลาวเถาะ เว้าอยู่นี่ก็ เจ้ายังคิดฮอดลาวอยู่บ่
โอ้ย อ่านกินอยู่ดิ
เฮ้ย
ว่าสิไปอยู่ กูยังคิดพ้ออยู่บ่นะว่า ห่วย ยามบักเหล็กซะบ่ซั่นดอก กูคิด
โอ้ย
อยากสิไปพ้อผู้สาวเก่าเนาะ
เออ
เออ เอาผัวป๋าแล้ว
เออ เดี๋ยวนี้ลาวได้ยินว่าลาวสิกลับคืนมาแล้วตัว
บ่
เออ บ่อยากเท้ากล่าวถึง
มันคือจั่งใดมันคือมาพี้ซั่นดอก
โอ้ย ข่อยคิดฮอดเจ้า ข่อยอยากเฮิงนี่มันคาใจหั่นแหม
เอาลิ้นแต่แม่นี่แหม
เอามา มา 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 โอ้ย มา มา โอ้ย
เอ้ย มันสิบูดได้ เปิดแล้ว
เออ โอเค โอเค
ยุงหลายแถวนี้จะมาไข่ใส่ได้
โอ้ย เอา
ยกตะก่อนมึงหั่นน่ะ
ยกตะก่อนบ่
โอ้ย หน้าตา เออ ซั่นนี่แหม บอกเขาเปลี่ยนรสชาติแน่
เรื่องว่าเรากินเข้าไปกระซ่าโลดเนาะ
เออ เอาหน้าตาอีกเด้อนี่เด้อ
หน้าตาบ่
เออ
โอ้ย
มันขวดนี่หั่น
เป็นจังได๋
ขวดต่อไปนี่ก็มึงซื้อได้
เออ
เอาอันนี้สถานที่อันนี้มาไหว้เจ้าซื่อๆ
อันนี้ไหว้เจ้า
ไหว้เจ้า อันนี้บ่ทันได้ว่าไผซื้อ
เออ
มื้อนี้มึงซื้อซะก่อน เออ ขวดต่อไปเดี๋ยวกูจัดการ
หมดขวดนี้
เออ มึงไปซื้อ
ข่อยไปซื้ออีกขวดหนึ่ง
เออ จะห้ามซื้อขวดใหญ่
ห้ามซื้อขวดใหญ่
เออ มันบ่แซ่บ ซื้อดูๆ มันยังแซ่บ
เฮ้ย
ว่าแท้อัน ตอนนั้นร้านค้าเขาปิดร้านแล้วไปปลุกซื้อน่ะแฮงแซ่บ
บ่
เออ แฮงดึกแฮงแซ่บ
เออ บอกไป
คือเวียดนามเขาว่าแฮงดึกแฮงเดา
เอ้ย โอ้ย เนาะ โอ้ย ยาย เออ
กูสั่งแต่มันรสเก่ารสชาติเก่านี่แหละ
เออ เว้าแล้วเก่าๆ ไปให้ถามแน่
เออ
มันคาใจแหม อยู่ดี
ๆ คาใจหยังอีก
โอ้ เจ้าก็คือทรงจริงทรงจังทรงสิเอาอีหลีกับน้าข่อยเนาะ อยู่ดีๆ เจ้าก็หายไปเลยนี่ นี่ล่ะมันข้อสงสัยในใจมันเป็นอีหยัง
เอ้ย มึงคนนอกมึงจะฮู้จักหยังเนาะ
เอ้า
นี่แหละเขาว่าเด็กน้อยบ่ค่อยฮู้เรื่องนำผู้ใหญ่ดอก แต่เขาเซิงกันอยู่บึ้มๆ ก็บ่ฮู้เมื่อมึงหั่น
เฮ้ย
เฮ้ย มันเป็น
จังได๋
คันสิเว้าไปแล้วเรื่องลึกๆ มันนั่น
เออ
ก็คือกูเว้าให้มึงฟังนั่นแหละ
ว่าจังได๋
น้ามึงนั่นน่ะ มึงก็ทรงง่าย
เออ
เออ เหลียวมึงปั๊บเลย โอ้ เป็นตาจีบง่าย เว้าง่าย เอาง่าย
เออ
เป็นคนง่ายๆ
บาดที่นี่
แต่เขาเข้าไปมันบ่ง่ายติเลย เออ มันบ่ได้ไปเปิดเอาเลยเนาะ มันมีเรื่องที่มันยากกันแหละ เว้าง่ายๆ โลด
เออ
กูก็เลยบ่ได้ มันสิเอาฮอดสวนยางกูเนาะ
เออ
สวนยางก็ซื้อไว้ว่าตูบใส่กัน
เออ แล้วมันเป็นหยังบาดนี้
เอาก็สิตูบใส่กันบัดนี้หั่น กูก็ว่าสิตูบอยู่ดอก ไหนๆ มันก็จะได้เอากันเนาะ เออ จมหัวจมท้ายหากินนำกัน
เออ
ไปเมืองแล้วหั่น สิเอาสวนยางอยู่ดอก แต่ว่าหั่น สิให้เฮาไปนอนอยู่สวนยางพุ้น เพิ่นสินอนอยู่บ้าน บัดนี้ มันบ่มีแต่เฮาติล่ะผู้บ่าวบัดนี้
เออ
กูได้ยินข่าวมาจักเฒ่าแก่จักอันไผแน่แหละ
เออ
เอาไปมาเนี่ยมันสิถืกล้อสวนยางกูซื่อๆ เด้
เฮ้ย
กูว่า
เฮ้ย
บัดนี้เฮาไปปั๊มก็บ่ให้เฮาได้ ทำท่าสิให้เฮาอยู่แต่บ่ให้ โอ้ย อันนี้มันเขาเอิ้นว่าการแสดง
บ่
มันบ่จริงใจ
โอ้
มันบ่ได้สู้นี่ดอก อันนี้มันจังจริงใจ
นี่ เป๊ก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  กำลังไหล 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 กำลังไหล
มึงออกเลย คนเฮามันมึงคนออกได้
เออ
ฮู้จักกันสิดังเล่งหยังสูเด็กน้อยเนาะ
เฮ้ย
ฮู้จักกันผู้ใหญ่ดอก
โอ้
เออ มันนั่น หางเทื่อมันแม่ญิงมันแสดง แสดง
มันแสดงจังได๋
เออ มันต้องแบบนี้ มันต้องหันใส่หัวไป
เออ
หันดากมา
เฮ้ย
เออ แบบนี้จัดการ
เออ
เออ บ่หลายบ่ได้พวกนี้
เออ
เออ ใส่หัวไปหันดากมาโลด
เฮ้ย โอ้
คันแต่กูก็เอาเถอะเนาะ
เออ บาดนี้ก็เลยตัดสินใจ
โอ้ย กูก็ขายแม่งสวนยางอะ ขายขาดทุน
เออ
ก็หนีมา กูบ่ไปเลย แต่พูดแหละ
โอ้ยเนาะ
เออ มันบ่ได้คือเฮาคิด
โอ้
บางเทื่อเฮาเห็นหน้าเขา เฮาคิดไป เฮาคิดว่ามันเขาสิง่ายคือความคิดเฮา มันบ่แม่น
เออ
เออ คบเข้าไปแล้วหั่น โอ้ย มันธรรมดา เออ มันมีเงินมีงำ
บ่
ไม่ อ่านกินง่ายๆ บ่แม่น เฮาทีแรกอ่านกิน เห็นหน้าว่ามันสิง่ายเนาะ กรีดยางอยู่ ว่ามันจะไปลอยหลัง ว่ามันสิ ไม่ เอาทางหลังพุ้นแล้ว
เฮ้ย
ตามความคิด
โอ้ยเนาะ
เออ มันบ่คือเฮาคิด
เออ
ว้าย เขาบ่ได้ง่ายคือเฮาคิดได้
ก็เลยตัดสินใจ
ตัดสินใจหนีมาเด้ ว่าบ่ไปจักเทื่อนั่นแหละ
โอ้ นี่คือสาเหตุเนาะ
สาเหตุ
โอ้
เฮ้ย ก็มันอ้างเฮาก็เอาตั๊วเนาะ
โอ้ แม่นอยู่ดีเนาะ
เฮาอายุหลายแล้ว คือเฮาเว้าแหละ เป็นหนุ่มสำราญมาก็โดนแล้ว โอ้ ก็ตัดสินใจว่า เออ เอาเมีย พอได้ดูแลกันตอนเฒ่า
โอ้
มันบ่แม่น
เออ
เออ มึงมีแต่เชียร์กูใส่เนาะ ว่ามันสิง่าย มันบ่ง่ายได้
ก็จักละเนาะ แต่ว่ามันเจ้ามีวิชาเก่งกล้า
โอ้ย กูว่าสิเผด็จศึกแล้วมื้อนั้น
เออ
กูยอมใจไปเมาๆ แล้วมันปั๊ม แต่ถ้ามึงเห็นนั่นล่ะ
เออ ข่อยเมื่อข่อยก็เห็นอยู่ดอก เขาก็ว่ามันสิเรียบร้อยแล้วล่ะ โอ้
เพิ่นน่ะทำท่าว่าให้เฮาสิบ่ได้ให้นะ
โอ้ย
ไง
ว่าข่อย มื้อนั้นข่อยลุ้นเด้พ่อใหญ่ศูนย์
เออ
ข่อยว่าน้าข่อยสิได้ผัวบัดนี้แล้วล่ะ
ก็มานี่แหล้ว
โอ้ย ระยะมันเถาะ มันผ่านไปแล้ว เออ เป็นจังได๋ก็เดี๋ยวนี้ อยู่กับไผแน่เดี๋ยวนี้
ก็สิอยู่กับไผ กูก็เป็นหนุ่มสำราญคือเก่าหั่นแหล้ว
เออ
หาเที่ยวหาเล่นอยู่นั่นแต่ละมื้อ
โอ้
หน้าตาอีกเด้อนี่เด้อ
หน้าตาอีกแล้ว
เออ มา รินเอาได้แม่ มึงก็ได้
โอ้ย
กินรินเอา อยากเมารินเอง
เออ
อันนี้หน้าตา
หน้าตาบ่เนี่ย
เออ
โอ้โห หน้าตาดูขนาดเลย
ยกดูแต่ว่า
เออ
เว้ย กล้วยกูบ่มันไปกินข้าวสวนเขาแล้วบ่
โอ้ย
เฮ้ย แม่นเถอะ เดี๋ยวมันก็กลับเข้ามาเองดอกครับ
เออ มื้อนี้น้องลูกหลานมาเล่นนำ ปล่อยมันไปโลดตามมันจะ เออ เว้าละกะ
อันเลี้ยงควายห้าตัว
มีควายห้าตัว
เออ
โอ้ย เออ เว้าแล้วก็แบ่งให้ไปเลี้ยงบักจักเถิกสองเถิกได้เป็นหยัง
เฮ้ย แบ่งไว้จะไปเลี้ยงแต่ควายมันยาก
เป็นหยัง
ซุมื้อนี่มันบ่คือแต่กี้
เป็นจังได
ซุมื้อนี่ดินมันบ่ค่อยมี ดินโล่ง ดินนั่นแปนได้
เออ
แต่ละหม่องแต่ละที่เขาเจ้าก็ปลูกนั่นปลูกนี่ เขาสิไปปล่อยแบบแต่เก่าคือแต่กี้แต่ก่อนบ่ได้ เออ ต้องคอยเฝ้าคอยเบิ่งมันสิไปเข้าฮั้วเข้าสวนเขา
เออ โอ้
มันอึดหม่องเลี้ยง ว่าง่ายๆ
โอ้
เออ นอกจากว่าเฮาสิมีไฮ่แล้วปลูกหญ้าปลูกหยังให้มันกิน
เออ ก็ซั่นกะ
เออ อันนี้มันควายมรดกพ่อแม่เนาะ แบ่งไว้ให้ บ่ได้ขายจักเทื่อ
บ่ได้ขายบ่
เออ ห้าตัวนี่
โอ้ย ว่าสิถามซื้ออยู่ บ่ซื้อดอกซั่นนะ
บ่ บ่ อันนี้ควายมูล
ควายมูลบ่
เออ แต่ว่าขายแต่ตัวเถิก ตัว จ่งตัวแม่ไว้
เอ้า
ควายห้าตัวนี่มีแต่ตัวแม่ได้
เอ้า แล้วเจ้าเลี้ยงงัวเลี้ยงควายจังได๋ เจ้าคือเลี้ยงแต่ตัวแม่
อ้าว มึงสิไปเลี้ยงให้หยังตัวเถิก
เอ้า มันเป็นหยัง
บ่ออกลูก
เออ
บ่ออกแม่แพร่ลูก เอาเลี้ยงควายให้แม่ห้าตัว
เออ
ปีหน้าก็ได้ลูกห้าตัว ก็ได้เป็น 10 ตัวแล้ว
โอ้
เลี้ยงตัวเถิกเลี้ยงมาหยังมีแต่นั่นซื่อๆ เนาะ
เปลืองหญ้าซื่อๆ บ่เถาะ
โอ้ย เปลืองหญ้าเปลืองเวลา
โอ้
เขาได้มาปั๊บเขาขายออกโลด
เอ้า
ขายไปซื้อควายแม่ไว้
แล้วข่อยถามแหน่บัดทีนี้ อันควายแม่มันสิออกแพร่แม่ลูกนี่ มันสิออกได้จังได๋
เอ้า มันเป็นหยัง
มันบ่มีตัวเถิกแหม
โอ้ย ยามผสมพันธุ์หั่น
เออ
มันไปคิดยากหยังยามผสมพันธุ์
เฮ็ดจังได๋
ผสมเอง
เออ ผสมเอง
โอ้ย กูก็เว้าไปซั่นล่ะ
โอ้ยเนาะ
มันบ่อึดบ่อยาก เขาเจ้าอันผู้แสผู้สาวเขามาเลี้ยงอะ เขาปล่อย มันก็แต่ละหมู่มันก็จะมีควายเถิกอยู่แล้ว
โอ้ ก็เลยปล่อยใส่กันไป
เออ ปล่อยไป อันนี้คือเอิ้นว่าผสมพันธุ์แบบธรรมชาติ
โอ้
เฮาอยากได้พันธุ์ดี เฮาก็ไปติดต่อกรมปศุสัตว์เขาเจ้า มันมีควายมาผสมรับจ้างอยู่
โอ้ย ตกใจเบิด
แต่ว่ากูบอกเขาเจ้าอยู่ เอ้า คนบ่ได้ผสมรับจ้างบ่ซั่นดอก
เนี่ย
เออ คือบอกผมติดต่อผมได้เด้อซั่นดอก หามีซั่นดอก
เออ
เออ หาเขาเจ้าจะผสมพันธุ์
เจ้าสิไปจังได๋บัดนี้
เอาก็ไปรับจ้างผสมพันธุ์นำเขาเจ้าหั่นแหล้ว บ่เอาเงินดอก
เอ้ย
ผสมให้ฟรี
เอ้ย
บ่มีบ่ทางพุ้น
โอ้ย ว่าไปอีกละ อันเว้าพื้นว่าผสมพันธุ์นี่เนาะ
เออ
เออ คนเฮานี่เกิดมาเป็นผู้ชายนี่เสียเปรียบอีหลีเนาะ
เสียเปรียบมาแล้ว ผสมฟรีเนาะ
เอ้ย
เมื่อยก็เมื่อยว่าซั่น เฮ็ดเวียกเมื่อยมาก็บ่ได้นอน
เออ
เออ ทำหน้าที่
เออ
โอ้ย จักอีหยัง
เดี๋ยวนี้นะ ข่อยจะไปเว้าอีหยังภาษา เดี๋ยวนี้คือกัน ข่อยอยู่กับลูกกับเมียนั่น ไปศูนย์ เอาแต่พัดได้ลูกได้เมียมาแต่ก่อน ข่อยมีเงินเก็บเงินใช้เด้
เออ
บาดทีนี้ไปได้ลูกได้เมียมาซุมื้อนี่ ตะกี้นี่ก็พอได้อยากก็ไปหย่อนเอาแม่นบ่
เออ
500 1,000 แม่นบ่
เนี่ยบัดนี้
ว้าย บาดพอได้เมียแล้วก็ว่ามันสิบ่ได้เสียเงินเนาะ
เสียคือเก่า
โอ้ย ตะกี้ใหม่ๆแรกๆนะ มันให้หยอดเทื่อละพันพุ้นน่ะ
เอา นอนนำเมีย
เออ
เอาได้หยอดบ่
ได้หยอดปุกเดียวเทื่อละพันพุ้นน่ะ
เอามาสร้างว่าได้ที่เนี่ย
บาดได้ปีหนึ่ง 2 ปีมาสักพัก ให้หยอด 500 บาดทีนี้
เออ น้อยลง
โอ้ ลดราคาลงแน่ ใครเนี่ย
เออ ว่าตัวเอง
ซุมื้อนี่แฮงจังอีกบาดนี้นี่
เท่าไหร่ล่ะ
ให้มื้อละ 100
หยอดเมีย
เออ
เอาคือน้อยลงคักแท้
โอ้ย ฮู้อยู่บ่เป็นหยัง
เอาหาบ่มีเงินเด้
โอ้ย บ่มีก็เซ็นนั่นแหล้ว
อดเอา
อดเอา
โอ้ เซ็นก็ได้
เซ็นก็ได้
โอ้ มันคนกันเองเนาะ
เออ เดี๋ยวนี้ได้ลูกผู้หนึ่งกันยังว่า
โอ้ย หาบ่ไปทั่วแล้วเถอะเว้ย
ลูกเดี๋ยวนี้ ใครอยู่ คันบ่มีลูกเนี่ย คันมีลูกสิตั้งชื่อมาจังได๋ รู้บ่
เออ ว่าไงล่ะ
ห่วย
ออมสิน
เออ โอ้ย
โอ้ย ลูกหัว ได้ยินมันสิหัวขวนเด้
เออเนาะ
โอ้ย มาหาเฮ็ดไปทั่วเด้
โอ้ย มันธรรมดาตัวเนาะ คนเฮามันเป็นจังซี่ ตัวผู้ชายมันเสียเปรียบมันทุกอย่าง
ว่ามันนั่นโทรศัพท์เว้ย
เออ
สินำไปหาควาย สิไปหาเชิงควายก่อน
เฮ้ย
โอ้ย สินำเบิ่งควายมันสิเข้าฮั้วเข้าสวนเขา
โอ้ย
เออ คือเฮาเว้าให้ฟังแหละ มันบ่คือแต่กี้
เออ
เออ ซุมื้อนี่คนปลูกพริกปลูกหญ้าปลูกอันมันปลูกปอหลาย
เออ
ก็มันบ่มีที่สาธารณะคือแต่กี้เด้
มื้อแลงเฮาสิกินหยังล่ะกะว่า
ฮะ
โอ้ย สินอนนำได้มื้อนี่
ฮะ
สินอนนำ
มันจะนอนนำก็ห้วย มันคือดีแล้วบ่
หึ ว่าจั่งซั่น
ห้วย คำมามันนั่นเว้าไป มันบ่ได้คือจังซี่เด้
โอ้
เออ มันเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนตาเด้ เปลี่ยนนิสัยเด้
เออ
มึงบ่เคยเอาเมียบ่ แม่นบ่เว้นนี่คุยกันเรื่องไฮ่เรื่องนาเด้กับเมียหั่น
เออ
ค่ำมาบัดคุยอีกอย่างหนึ่งเด้
คุยจังได๋
โอ้ย คุยเรื่องเสียโตพุ้นละเนาะ
เฮ้ย
เฮ้ย ปานบ่เคยได้เมีย
โอ้ย
เออ มันเขาเอิ้นว่าคุยคนละเรื่อง
โอ้ย อันนี้น้องนุ่งลูกหลานมาหามาเยี่ยมมายามแหม
โอ้ย ยามค่ำมามันสิเป็นอีกอย่างหนึ่งเด้ กูบ่รับรองความปลอดภัยเด้
โอ้ยเนาะ กูสิอยู่นำบ่ล่ะบ่ ว่าสิต้มไก่สู่กินล่ะมื้อแลงนี่
<laughs> เออ กูเว้าไปซั่นละ เออ เอา ไก่บ้านได๋
เออ ไก่บ้านล่ะเนาะ
เออ ไก่พันธุ์บ่แซ่บเนาะ
โอ้ย ข่อยเลี้ยงไว้เต็มเรือน เจ้าเห็นอยู่บ่พุ้นน่ะ
โอ้ อยู่หั่นติ
เออ
ไก่ไผล่ะ
โอ้ย ก็ไก่
ไก่กูตัวหั่น
เออ
เอาสิต้มไก่กูสิบ้า
โอ้
ต้มไก่กูสู่กูกิน
เอ้า แล้วข่อยอยู่บ้านไผตอนนี้
โอ้ย มันก็พากูเว้าปิ้นท้องเนาะเออ
โอ้ย
ต้มแล้วมันตีบ่เก่งดอกไก่ตัวนี้เอ้ย
เออ
มันแต่ว่ามันถามฤาษีก่อนได้
ถามว่าจั่งใด
เออ ลาวอุปการะเด้ไก่ตัวนี้
บ่
ฤาษีหั่น
บ่
เออ โอ้โห เมื่อวานลาวก็มาอยู่
พ่อใหญ่ฤาษีอยู่นี่บ่เดี๋ยวนี้
เออ พ่อใหญ่ฤาษี
โอ้
ลาวเลี้ยง ลาวเจียวไปตีลาวว่าหั่น
โอ้ โธ่ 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 โธ่
เออ แต่ต้มรถลาวบ่อยู่ดอก
โอเคละ
เออ
ไป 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 เจ้าไปเบิ่ง
จัดการเลย เดี๋ยวกูจะอะไรควายต้อม ควายก็มาคอกก่อน มึงจัดการถ่ากูโลด
โอเค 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 บ่มีปัญหา เอ้ย ก่อนสั่งลา
แต่ว่าอย่าลืมว่า เหมิดขวดนี่มึงไปซื้อได้
เออ
เออ ตามสัญญาเนี่ยมันสิเหมิดแล้ว มึงรินให้เหมิดโลด
เออ โอเค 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 โอเค
เออ กูไปต้อนควายเข้าคอกก่อน แล้วกลับมาเนี่ย มึงหนึ่ง มึงเฮ็ดไก่ไว้ สอง ไปซื้อเหล้า
เออ หน้าที่กูล้วนๆ โอ้ย พ่อใหญ่ศูนย์ เออ อย่าเบิดแฮงนะมื้อแลงเด้อ โอ้ย เนาะ โอ้ย บ่เห็นหน้าเห็นตาลาวหลายสิพอปีละ ลาวก็ยังคือเก่าอยู่เนาะ โอ้ คนมักม่วนจั่งซั้นธรรมดาละ เฮ้ย